ได้เวลาเปลี่ยนฟันใหม่แล้วครับ อุ้ย ออกละ เอ้ย ไอ้กิ๊บเนี่ยเก็บไว้ดีเด้อ มันเป็นบูทอะบูทของมันเนี่ยตัวเนี้ย
ไหน ไหนบูท ฮะ
เออตีมา
มั่วอีหลี ต่อคนจักบาท
อ๋อแล้วไอ้เหล็กตัวนั้นมาจากไหนจ้ะ
ฮะ
เหล็กตัวนั้นมาจากไหนจ้ะ
ต่อคนจักบาทก็นะ
เสร็จแล้ว เราใช้ PC 200
ขีด20
อ๋อตัวนี้ทำไมไม่ตอกออก
นี่ถอดแล้ว
นี่อันนี้ออกมาก่อน
พังพัง
เจอไหมแซมเจอตะแกรงไหม
มันออกแล้วเลยไม่ใช่เหรอ ยังเลย
เออข้างๆแหละ โอ้ ไม่ออกเว้ย
ตัวข้างหรือตัวนี้วะ ตัวนี้น่าจะเป็นตะแกรง นั่นไอ้ไส้อ่อน
ออกแล้วออกแล้ว เออว่ะ
ออกง่ายใช่ปะ เบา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 จับนี่ที่ล่ะ
เดี๋ยวต้องไปซื้อตัวนี้มาใหม่แล้วเนี่ยพรุ่งนี้
เอาเข้า ตกออกจากฝั่งนี้มั้งพี่ ตัวนั้น ตกออกจากฝั่งนี้มั้ง
ตัวไหน
ตัวนั้นที่ว่าออกยากอะ
มันสุดเหล็กแล้วออกจากฝั่งนู้นเลย
นี่มันหวานเปล่าพี่ คุณผิดทางนั่นน่ะ
ตกปลาก่อน
ต่อจากนี้ไปมันออกง่ายกว่า มันขยับง่ายกว่านะ
เหล็กมันสุดก่อน ตอกยังไงล่ะ เนี่ย
ไม่ออก เอาจานมิมมา ออกแล้ว เรียบร้อย
นี่น้อยเดียวเองไง
ไม่ไหว
น้อยเดียวเองไง
ชามือแล้ว
เห็นบ่ เหลืออีกนิดเดียว